วันนี้มีการประชุมมหาเถรสมาคมนะครับซึ่งทางมสก็ระบุนะครับว่าคดีพระธัมมชโยเป็นเรื่องส่วนบุคคลพร้อมกับยืนยันให้ปฏิบัติตามมติมสเดิมเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับที่ให้เจ้าคณะแต่ละหนปฏิบัติตามมติมสอย่างเคร่งครัด การประชุมมหาเถรสมาคมหรือว่ามสวันนี้นะครับใช้เวลาประชุมประมาณหนึ่งชั่วโมงซึ่งก่อนหน้านี้มีข่าวว่าสมเด็จพระพุทธชินวงศ์หรือ สมเด็จสมศักดิ์อุปสโมเจ้าอาวาสวัดพิชายา วัดพิชยยาติการามเจ้าคณะใหญ่หนกลางนะครับจะนำเรื่องพระธัมมชโยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเข้าหารือด้านนายสมบัติพิมพ์สอนรองโฆษกสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติได้กล่าวภายหลังการประชุมว่าคดีเครดิตสหกรณ์ยูเนียนคลองจันทน์นะครับที่มีพระธัมมชโยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นผู้ต้องหาร่วมกันฟอกเงินและสมคบกันฟอกเงินและร่วมกันรับของโจรนั้นทางมสเห็นว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับพระซึ่งเป็นเรื่องของบุคคลไม่ใช่เรื่องของทางวัดดังนั้นจึงให้ปฏิบัติตามมติมสในการประชุมครั้งที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย สี่สิบสี่ ที่สรุปว่าให้ยุติการปกครองแต่เพียงเท่านี้และมอบให้เจ้าคณะใหญ่และเจ้าคณะทุกระดับ ดำเนินการปฏิบัติตามมติมหาเถรสมาคมอย่างเคร่งครัด โดยการประชุมในวันนี้นะครับไม่มีวาระเรื่องของการปลดผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติและไม่ได้มีการหยิบยกเรื่องดังกล่าวขึ้นมาหารือซึ่งภายหลังการประชุมผู้สื่อข่าวได้สอบถามสมเด็จพระพุทธชินวงศ์ถึงวาระการประชุมว่ามีเรื่องของการโยกย้ายนายพนมสอนศิลป์ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติหรือไม่ทางสมเด็จพระพุทธชินวงศ์ได้โบกมือแทนคำตอบและเมื่อถามย้ำว่าแล้วมีการนำเรื่องดังกล่าวเนี่ยเข้ามาหารือหรือไม่ทางสมเด็จพระพุทธชินวงศ์ก็โบกมือให้กับผู้สื่อข่าวอีกครั้งเช่นเดียวกัน